ถ่ายแนวนี้ติแนวนอน ย่างตลาด ถ่ายแล้วบ่ ถ่ายแล้วบ่ ฮะ ถ่ายแนวนอนบอกให้ถ่ายแนวนอนเขาบ่มักถ่ายแนวนี้มันเวลาเป็นน่ะมันบ่ได้เฟรมมัน
อันนี้
เข้าใจบ่ ถ่ายแล้วบ่
อ่าก็ทายแล้ว เดี๋ยวจะไปเสื่องนะ มาจะเดินเสียเดี๋ยวไปเสื่องยาดองยังบาดเนี่ย
สมอง
<laughs>
สวัสดีจ้า พบกับช่อง Fc numfon นะจ้าวันนี้น้ำฝนพามายังตลาดเจริญศรี พามายังซื้อเด้อบ่ได้ซื้อหยังได้ได้แต่แนวนี้มา หยังแนวแนวกิน ปะ พามายัง จับนิ่งๆมือน่ะ
หาเบิ่งผู้สาว
ถ่ายให้มันโดนเขาสิ
<laughs>
โอ้ ถ่าย เอาใหม่กดออก
บ่